สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ เข้าพบกับผมสุขสันต์ทองประสิทธิ์หรือสอพินแก้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ วันดีนะวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันแม่แห่งชาติ อ่าครับก็จะมาไลฟ์สดนะครับวันนี้ จะอ่านตัวโน้ตสากล ออกเสียงเป็นทำนองเพลงนะครับ โดยใช้ ระบบซอนฟา ออกเสียงโดยวรรณยุกต์ดนตรีนะครับ แล้วก็ระบบ Letter System ที่ออกเสียงด้วย ระบบ มูฟโด นะมันจะเป็นยังไงกัน ถ้าลองไปดูไปที่ PowerPoint กันนะครับ ตัวโน้ตสากล โจทย์ของวันนี้ก็คือที่เห็นอยู่นั้น มีเครื่อง กุญแจเสียงซอน มีเครื่องหมาย Key Signature คือหนึ่งแฟลต นะครับแล้วก็มีตัวโน้ตสากลที่ว่านั้น ซึ่งตัวโน้ตสากลที่เห็นนี้ ถ้าเป็นหนึ่งแฟลต ก็จะสามารถ ใส่เครื่องหมายอีกอย่างหนึ่งคือหก sharp ถ้าใหญ่ถ้าเป็นคีย์หนึ่งแฟลต ก็จะเป็นคีย์ F แต่ถ้าเป็นหก sharp ก็จะเป็นคีย์ F sharp ใช้ตัวโน้ตเดียวกันทุกตัวเลย นะครับเพียงแต่ key signature จะเปลี่ยนไป ว่าเป็นหนึ่งแฟลตหรือว่าจะเป็นหก sharp ครับ ตัวโน้ตที่เห็นตัวนี้ ถ้าอ่านออกชื่อ ด้วยระบบซอนฟา นะครับ ก็จะได้ นะได้ชื่อดังที่เห็นนั้นซึ่งถ้าเอามาเขียนเป็นตัวอักษร ก็จะได้เป็นตัวอักษรไทยซอนฟา แล้ว จากคีย์หนึ่งแฟลต F หรือหก sharp F sharp ก็จะบอกว่าเป็นตัวโน้ตอักษรไทยที่อยู่ในแถวฟาด้วย ก็มีชื่อดังที่เห็นเลยนะครับฟา โดเรฟาเรโดลา ซอนลาโดลาซอนฟา เรฟาซอนฟาเรโด นะครับไม่ว่าจะอ่านโดยไม่มีชื่อตัวโน้ต นะผมก็อ่านได้ว่าฟาโดเรฟาฟาโดเรฟาเรโดลาซอนลาโดลาซอนฟาเรฟาซอนฟาเรโด หรือจะอ่านจากตัวอักษรไทยที่เขียนแล้วก็ได้ตัวเดียวกันฟาโดเรฟาเรโดลาซอนลาโดลาซอนฟาเรฟาซอนฟาเรโด นี่คือตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้น ที่อ่าน โดย ที่เรียกชื่อตัวโน้ตแต่ละตัวด้วยระบบซอนฟานะครับ เรียกได้อย่างนี้ แต่อีกระบบหนึ่งคือระบบ Letter System ชื่อเดียวกัน โน้ตโน้ตตัวเดียวกันเยอะเลย ถ้าเรียกโดยระบบซอนฟา ก็จะเป็นฟาฟาโดเรฟาเรโดลา แต่พอเรียกระบบ Letter System เขาจะมองตัวฟาเป็นตัว F ตัวโดมองเป็นตัว C ตัวเรก็มองเป็นตัว D นะครับ ตัวฟามองเป็น F เรเป็น D นะโดเป็น C ลาเขามองเป็น A อ่าซอนเขามองเป็น C นะครับ ลามองเป็น A โดมองเป็น C อ่าเขาเรียกชื่อของเขาอย่างนั้นว่าว่าชื่อ ชื่อเอาไว้เรียกนะ ชื่อเอาไว้เรียกอ่าเห็นนะ เห็นความแตกต่างไหมครับ โน้ตบนบรรทัดห้าเส้นระบบซอนฟา ก็จะได้ชื่อเดียวกันกับอักษรไทยซอนฟา ที่เป็นตัวอักษรอยู่แถวบนนั้น แต่ถ้าเรียกโดยระบบ Letter System จะมองเป็น F C D F D C A G A C A G F D F G F D A C เขาไม่มองเป็นฟาโดเรฟาเรโดลาซอนลาโดลาซอนฟาเรฟาซอนฟาเรโดเขาไม่ได้มองงั้นเขาเขามองคนละชื่อกันเรียกว่าถ้าถ้าอยู่ประเทศไทยชื่อสุขสันต์ถ้าอยู่ประเทศอังกฤษก็ชื่อมิสเตอร์ทอมสันอะไรแบบนั้นนะครับนะครับใช้ชื่อไทยกับชื่อฝรั่ง เวลาจะขานออกเสียงนะครับ เวลาจะขานออกเสียง ภาษาเสียงเพลง โดยสอพินแก้วนะครับ เว็บภาษาเสียงเพลง จะจะต้องมองก่อนเลยนะครับ จะต้องมองก่อนเลยว่า โน้ตตัวที่เห็นนั้นเป็นลำดับที่เท่าใด ซึ่งก็จะได้วรรณยุกต์ด้วยนะครับ ก็จะได้ลำดับวรรณยุกต์อย่างที่เห็นเลยนะครับ แปดห้าหกแปดหกห้าสาม สองสามห้าสามสองหนึ่ง หกหนึ่งสองหนึ่งหกห้า โน้ตแต่ละตัวเนี่ยนะครับแปดก็คือหนึ่งสูงหนึ่งที่อยู่ทางสูงนะครับ พอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งไอหนึ่งตัวถัดไปนั่นนะก็คือตัวเดียวกับแปดนี่แหละครับ ตัวฟานะครับอันถ้าเป็นเขียนบนกระดานขาวก็จะใช้จุดล่างจุดบน กรณีของฟานี้ก็จะใช้ตัวแปดก็จะใช้ตัวฟอฟันจุดบน แต่ว่าพอมาทำเป็น PowerPoint ก็ต้องใช้สีแทน เอาเป็นว่าเสียงกลางเป็นสีดำนะครับ พอเสียงสูงก็เป็นสีเขียว ถ้าเสียงต่ำก็เป็นสีแดงนะครับ ก็จะได้แปดห้าหกแปดหกห้าสามสองสามห้าสามสองหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งหกห้าอันนี้คืออ่านตัวเลขด้วยวรรณยุกต์ภาษาไทยนะครับ ซึ่งพอขานออกเสียง เป็นแม่ดานะครับ สมมุติว่าเป็นแซกโซโฟน แต่ไม่มีแซกโซโฟนก็ใช้หลอดเสียงของผมเอง เป็นเครื่องดนตรีภายในแทน ก็จะได้เป็นดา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 อะไรว่าไปนะครับ ในกรณีนี้ก็จะได้นะครับ ถ้าอ่านชื่อชื่อของของเสียงก่อน อ่านอ่านชื่อเป็นตัวเลข แปดห้าหกแปดหกห้าสาม สองสามห้าสามสองหนึ่ง หกหนึ่งสองหนึ่งหกห้า อ่าที่ต่ำก็ต่ำจริงๆใช่ไหมที่สูงก็สูงแปดนะห้าหกแปดหกห้าสามสองสามห้าสามสองหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่ง หกหนึ่งสองหนึ่งหกห้า นะครับ อ่ามีเสียงคุณยายแมวมาเรียนด้วยอ่าเดี๋ยวก่อนลูกอ่าพ่อกำลังสอน อ่านะครับ ถ้าอ่านเป็นแม่ดาก็ได้ดา ดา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 ฮะ เลขวรรณยุกต์ขานเป็นเลขก็ได้หรือขานเป็นแม่ดาก็ได้นะครับถ้าขานเป็นแม่ดาก็แปลว่าแทนเสียงเครื่องดนตรีต่างๆเช่นอาจจะแทนเสียงแซกแทนเสียง เชลโลหรือไวโอลินก็แล้วแต่นะครับออกเป็นแม่ดาซะ แต่ถ้าถ้ามีใส่เนื้อเป็นตัวเลขนะครับเรียกเป็นชื่อตัวเลขแล้วก็ถือว่าตัวเลขเป็นชื่อเป็นเนื้อเพลงด้วยเลยก็แปดห้าหกแปดหกห้าสามสองสามห้าสามสองหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งหกห้า เอาละครับ แต่ถ้าขาน ที่ชื่อตัวโน้ตเลย ฮะ ขานชื่อตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นก็ได้ชื่อเดียวกันกับชื่ออักษรไทยซอนฟาก็ได้เป็นฟา โดเรฟาเลโดลาซอนลาโดลาซอนฟา เลฟาซอนฟาเลโด ชื่อฟาก็ออกชื่อฟาชื่อโดชื่อเลก็ออกชื่อใดก็ออกชื่อนั้นเลยแต่ด้วยเสียงสูงสูงสูงต่ำต่ำตามวรรณยุกต์ นะครับแปดห้าหกแปดหกห้าสามพอขานเป็นชื่อตัวโน้ตก็ฟาโดเลฟาเลโดลาตรงไปตรงมาเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูระบบ letter system บ้าง ถ้าเขายึดหลักคล้ายๆวรรณยุกต์ของเรา นะแต่เขาไม่ได้ยึดไงแต่ถ้าเขายึดหลักวรรณยุกต์ของเราก็จะต้องเป็น F C D F D C A G A C A G F D F G F D C อันนี้ เอาระบบวรรณยุกต์ดนตรีสวมลงไปบนชื่อตัวโน้ตในระบบ Letter System นะครับอ่าอีกทีหนึ่ง F C D F D C A G A C A G F D F G F D C ซึ่ง มันก็ฟังแล้วก็ทะแม่งทะแม่งหูเนาะ แล้วเพราะมันทะแม่งหูเขาก็ไม่ใช้ตัวนี้ เขาไม่ใช้นะครับเขาไม่ได้ขานชื่อของเสียง สารออกมาเป็นแต่ถ้าถ้าขานดาดาดาก็คงจะได้เสียงเดียวกันนะครับแต่ถ้าขานเป็นชื่อตัวโน้ตเป็นเสียงเพลงเขาเขาเขาไม่รู้จักวรรณยุกต์ดนตรีเขาก็เลยต้องไปยืม ตัว ชื่อของเสียงในแถวโดเขาจะมองฮะว่า F เป็นตัวที่หนึ่ง อ่าเป็นตัวที่แปดก็คือตัวที่หนึ่งเขาก็จะไปเอาชื่อที่หนึ่งของของอ่า มูฟโดมา มูฟโดคือ อ่าเสียงที่หนึ่งจะเป็นโดเสียงที่สองจะเป็นเลเสียงที่สามจะเป็นมีมีเสียงที่สี่เป็นฟาเสียงห้าเป็นซอนเสียงหกเป็นลาเสียงเจ็ดเป็นทีเสียงแปดเป็นโดเหมือนกัน เขา ของของเรามองวรรณยุกต์แปด แปดห้าหกแปดหกห้าสามเขามองเป็นวรรณยุกต์โดซอนลาโดลาซอนมี เขาออกเสียงตามนั้นเขาเพราะเขาไม่ได้มองเป็นเลขวรรณยุกต์เหมือนเราเขามองเป็นชื่อเสียง อ่าถ้าถ้าเสียงที่หนึ่งต้องต้องต้องเปล่งเสียงว่าโดถ้าเสียงที่ห้าต้องเปล่งเสียงว่าซอนถ้าเสียงที่หกต้องเปล่งเสียงว่าลาอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็แต่ละตัวว่าไปเพราะงั้น ในระบบ มูฟโด ที่อ่านตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้น ด้วยชื่อระบบ Letter System F C D E F G R นั่นนะครับแต่พอเวลาเขาขานเป็นเสียงเนี่ยเขาจะออกเสียงว่า โด ซอลลาโดลาซอนมี เลมีซอนมีเลโด ลาโดเลโดลาซอน นะครับ เขาไม่ได้ขาน แบบแบบนี้เขาไม่ได้ขาน F C D F D A C A G A C A G F D F G F D C เขาไม่ได้ขานงี้นะครับเขาไม่ได้ขานอย่างนั้นเขาขานว่าโดซอลลาโดลาซอนมีเลมีซอนมีเลโด ลาโดเลโดลาซอน เสียงห้าคือเสียงซอน เสียงที่หนึ่งคือเสียงโดเสียงที่สองคือเสียงเลไล่ไล่ได้เลยครับไล่ตามตัวเลขทั้งหมดนะครับงั้นก็ สรุปก็คือถ้าเป็นเลขที่วรรณยุกต์นะครับ ตัวฟาจะตรงกับเลขลำดับที่แปดนะครับซึ่ง letter system ก็จะมองตัวฟาเป็น ลำดับแปดเหมือนกันนะครับนี่ถ้าเรามอง มองทั้งทั้ง letter system กับมองทั้ง ระบบซอนฟานะครับตัวโน้ตสากลระบบซอนฟา นะครับก็จะเป็นลำดับแปด ห้า ห้า หกตามเนี่ยตามที่กรอบสีแดงอยู่นะครับแปด ห้า หก แปด หก ห้า สาม สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง นะครับแล้วเวลาอ่านออกเสียง เวลาอ่านออกเสียง ก็จะอ่านเป็นวรรณยุกต์มากถ้าอ่านเป็นวรรณยุกต์เป็นตัวเลขก็แปด ห้า หก แปด หก ห้า สาม สอง สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง หก ห้า หรือจะอ่านไปด้วยชื่อตัวโน้ต ซึ่งก็จะได้เป็นชื่อตรงกับอักษรไทยซอนฟาในแถวฟาว่าฟา โดเลฟาเลโดลาซอนลาโดลาซอนฟาเลฟาซอนฟาเลโด นะครับ แต่ของเขาเขาไม่ขานด้วย ไม่เอาวรรณยุกต์ไปใส่ที่ชื่อ เขาใช้ชื่อของเสียงเสียงที่หนึ่งชื่อเสียงโดเสียงที่ห้าชื่อเสียงซอน ออกเสียงว่าซอนเสียงที่หกออกเสียงว่าลา นะครับ ตามลำดับที่เห็นนี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาเขาก็จะขาน แปด ห้าหกแปดหกห้าสาม สองสามห้าสามสองหนึ่งหกหนึ่งสองหนึ่งหกห้าเนี่ยเขาจะออกชื่อของเสียงมาเลยว่าโดซอลลาโดลาซอนมีเลมีซอนมีเลโด ลาโดเลโดลาซอน นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในคีย์ใดๆก็ตามตัวโน้ตจะเปลี่ยนไปยังไงว่าถ้าเห็นเสียงตัวที่หนึ่งเขาจะออกว่า เสียงโดทันที นะครับถ้าเห็นตัวที่สองก็เอาไว้เสียงซอนทันทีอ่าเสียงเลทันทีเสียงที่สองคือเลเสียงหนึ่งโดเสียงสองเลเสียงสามมีเสียงสี่ฟาเสียงห้าซอนเสียงหกลาเสียงเจ็ดทีเสียงแปดโด นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือความแตกต่าง นะฮะความแตกต่าง จริงๆแล้ว ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดหรอก มันขึ้นอยู่กับว่า เขามอง อย่างไรแล้วเขาใช้วิธีอ่านออกเสียงอย่างไร ในกรณีของ ในกรณีของเว็บภาษาเสียงเพลง นะครับ โดยสอปินแก้วเนี่ย ก็จะใช้ มองเรียกชื่อตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นด้วยระบบซอนฟาเวลาเอามาเขียนก็ได้ระบบไทยซอนฟา นะครับ นะครับแล้วเวลาอ่านออกเสียงก็อ่านออกเสียง ด้วยระบบซอนฟาหรือไทยซอนฟานั้น ด้วยเสียงสูงสูงต่ำต่ำตามวรรณยุกต์ นะครับแต่ของเขาเขามอง มองชื่อเป็น A B C D E F G นะครับแต่เขาไม่ได้ใช้ ชื่อของเสียงนั้นในการอ่านออกเสียงเป็นทำนองเพลงเขาใช้โดเรมีฟาซอลลาทีโดออกแทน อันนั้นของเขาก็จะได้ ซึ่งไม่ตรงกับเรา อาจจะเป็นเพราะว่า ในสมัยที่ มีการ คิดค้นเพื่อจะออกเสียงเป็นทำนองเพลงเนี่ยด้วยความที่ประเทศของเขาไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีวรรณยุกต์ภาษาไทย แต่ของเราประเทศเรามีวรรณยุกต์ภาษาไทยไงครับ ถ้าถ้าประเทศเขามีวรรณยุกต์เขาก็คงจะใช้วรรณยุกต์เหมือนเราแต่ของเขาไม่มีเขารู้จักแต่เสียงโดเสียงเรเสียงมีเขายอมเสียชื่อของตัวโน้ตทั้งหมดเลยนะครับเขาไปเรียกเป็น A B C D E F G แทน นะครับแล้วเวลาอ่านออกชื่อ ก็จะดูว่าลำดับที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าโน้ตตัวนั้นที่เห็นเนี่ยเขาต้องนั่งแปลงนะครับเขาจะต้องมานั่งแปลงจากตัวโน้ตบนบรรทัดห้าเส้นในขีดนั้นๆนะครับอ่ากรณีนี้หนึ่งแฟลตโน้ตตรงนี้เป็นตัวฟาเขามองว่าเป็นตัว F เป็นเสียงที่หนึ่งเป็นชื่อที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นชื่อที่หนึ่ง เสียงของชื่อที่หนึ่งคือเสียงโดไง นะครับ นี่คือความแตกต่างกัน ถ้า เขารู้จักวรรณยุกต์เหมือนที่ สอพินแก้วรู้จักวรรณยุกต์สอพินแก้วก็จะไม่ได้มีโอกาสนำวรรณยุกต์ดนตรีมาอ่านให้ท่านได้รับฟังหรอก นะครับกลับมาเจอหน้า ผมบ้าง นะครับก็อย่างที่บอกว่า ทั้งหมดทั้งปวงนี้ นะครับเป็นความแตกต่าง อะไรง่าย อะไรดี นะฮะ ชอบสิ่งใดถนัดสิ่งใดก็แล้วแต่ ตัวใครตัวท่าน นะครับแต่สำหรับ ใน กรณีของผม นะครับผมจะนำ นำ สมาชิกทุกท่าน นะฮะ ให้เห็น ตัวโน้ตบนบรรทัดเส้นแล้วก็อ่านออกเสียงแบบนี้นะครับเอาละครับก็ จบประเด็นไลฟ์สดภาษาเสียงเพลงของวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้เรามาอ่านตัวโน้ตสากลออกเสียงเป็นทำนองเอาตัวโน้ตสากลมาเลยนะครับแล้วออกเสียงเป็นทำนองนะครับเพลงโดยถ้าในระบบซอนฟาก็ออกเสียงด้วยระบบวรรณยุกต์ดนตรี ถ้ามองด้วยระบบ Letter System ก็ออก เสียงด้วย มูฟโด นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ ก็ มีด้วยประการฉะนี้อ่านวันนี้ไลฟ์สด สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ขออนุญาต อ่าบายบาย ลาท่านเพียงเท่านี้ครับ สิบเจ็ด นาทีกำลังดีเนาะไลฟ์สดเนาะอ่าถ้าถ้าขายไข่ต้มก็มา สองสาม นาทีก็พออันนี้พูดคุยเรื่องเนื้อหาวิชาการด้วยก็ก็ประมาณนี้ สิบเจ็ด ย่างเข้านาทีที่ สิบแปด กำลังจะเต็มแล้วนะครับเอาละนะครับก็สวัสดีครับ